บายดีสวัสดีค่ะวันน <mos> <Elmo or something> ี้มาส่งน้องเกียวที่โรงเรียนวันนี้น้องเกลียวโรงเรียนน้องเกลียวไม่หยุดนะคะวันนี้โรงเรียนนะอเกลียวเรียนปกติวันนี้วันที่วันที่วันเที่เท่าไหร่นะเมื่อวานเป็นวันวันนี้วันที่หกวันนี้วันที่วันนี้วันที่หกเนาะวันที่หกตุลาคมวันนี้น้องเกลียวไม่ได้หยุดแต่ก <Gothic> ็มีหลายๆคนที่หยุดนะแต่วันวันวันนี้น้องเกลียวต้องมาโรงเรียนปกติก็ ม่อยากหยุดเรียนอยู่ยนน<ม>แล้วน่ะนะเลยวันนี้ต้องมามส่งโรงเรียนนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันวันศุกร์เนาะถ้าหยุดก็หยุดยาวอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้หยุดค่ะวันนี้มาส่งโรงเรียน,นเข้าไปโรงเรียนแล้วเกย้ถามว่าเขากล้องกับเมย์ไหมไม่เป็นไรนะรีบนะให้ดูให้ดูโรงเรียนดิวันนี้วันนี้เกเลยต้องมาส่ง ปกติจะต้องหยุดประมาณวันนี้ถ้าถ้าก็สมมติว่าหยุดนะเนาะแว่าเพื่อนเขาบางคนเขาไปหยุดแดีมีหนึ่งน้องเกลียวแต่ก็มีหลายคนอยู่ที่มาไม่ไม่ได้มาน้องเกลีวคนเดียวรมีมากันหลายคนอยู่เพราะว่าคุณครูเขาก็ไม่แนะนาให้หยุดต่อนะ่ะนะแต่ก็เพื่อนๆเ,เขาก็หยุดกันแหละนะในในในลายผู้ปกครองนะ่ะ แต่ว่าอันนี้อาเกียวมาโรงเรียนนู้ดอาเกียวใช่อาเกียวก่อนนะพึ่งไปเนาะโรง,งเรียนเดินเข้าตุ๊ดๆถามว่าเข้ากล้องกับแมยไม่เข้าฉันกะลยไม่กะลยถ่ายคนเดียวแต่ว่าปกติอะถ้าถ้าเกิดว่าวันนี้หยุดนะก็จะเป็นวันพระหัสุกเสาร์อาทิตย์จันท์อังคารเป็นหกวันเพราะว่า วันวันจันทร์กับวันอังคารอะวันจันทร์เป็นวันอังคารเป็นวันหยุดราชการเนาะวันวันหยุดโรงเรียนแล้วก็วันวันจันทร์อะคุณครูไปประชุมที่โรงไปโรงไปประชุมกับโรงเรียนอื่นๆนี่แหละก็เลยก็เลยต้องหยุดอีกนะอาทิตย์หน้าหยุดอีกก็เลยว่าไม่อยากหยุดหลายวันวันในเน็วันไในไหนๆล้วก็หยุดอีกสี่วันเนาะ วันเรียนวันนี้เราก็หยุดอีกสี่วันก็เลยบอกว่าเออมันก็ต้องมาปกติก็ไม่ค่อยหยุดเรียนอยู่แล้วแหละจะเป็นจะมาวันเดียวหรือวันเว้นวันอะไรเงี้ยก็ามาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีทุกทันเด้จ้าวนันนี้ช่วงนี้ก็อากาศเยน็นเย็นเสียงก็จะเป็นเปลี่ยนเนี่ยบุคคยเดทมามาไหลโสดมาถ่ายคลิปน้องพี่น้องนะเสียงกับบุคอยมีนะแต่รู้ตัวเสียงเจ้าของว,ว่า ไนี้กสิได้เดินทางกลับีน่นองเลยมาส่งน้องเกียวลงโรงเรียนเขารู้ว่าโรงเรียนไปแล้วก็จะเดินทางกลับเดินทางกลับแล้วโรงเรียนโรงเรียน,ยนอันปูพกค้องข้องลูกล่ะกกน,นะมือนียุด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 บอรหรือว่าเลี่ยนต่อเนื่งทางนี้ยังเฮียนอยู่เด้อ เมื่อเมื่อวันเมื่อวานเป็นวันพ่อเนาะวันที่ห้าธันวาก็วันนี้ก็วันนี้วันที่หกก็มาเรียนถ้าวันนี้หยุดก็หยุดยาวหกวันเลยเพราะว่าวันจันทร์วันจันทร์ก็หยุดวันจันทร์หยุดเพราะว่าคุณครูไปประชุมนอกสถานที่ไปน้องขับรถกลับบ้านกันเด้อโอ้สิบต่อไปตออคำถาม่าอันอันมือนั่นไยนอถามว่า ไปย่างก็เอ,อาลูกมาเยี่ยนไก่แท่สินะน้อตั้งแต่หลายปีแล้วฮนะน้าน้องเกียวอยู่อยู่ในอยู่อยู่แถวบ้านนั่นข้าเจ้าบอบอได้ห้าเด็กน้อยเตรียมนะ่ะเตรียมอนุบาลเนาะก็ได้ทรงขึ้นลดรับทรงมาเฮียน UP อยู่พีเองสินะข้าเจ้าห้าตั้งแต่เด็กน้อยตอนยังเดหน่อย,อน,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 อยน้องเกียวนั่นอา่า บบค่อยเก่งนั่นนะ่ะบบค่อยเก่งเป็นไดน้องเกียวเขาจะซาอาจจะดื้อจะซาแบบเขาจะซานะ่ะนะบบหูเรื่องนะนะว่ามาแน่นเนาะกันเลยว่าเอามาเขาห้องเรียนมาพบมามาเจอมาเห็นกระมูมาหลินก,กระมูกับเพื่อนหนึ่งสินะกะันก็เลยถ้าตัดสินใจว่าให้มาแล้วก็เกินรถรับส่งนี่ละมารถตู้รถรับส่งมามาเข่าโรงเรียนกันเลยกันเลยีเฮียนงแต่ผุนละมาตัางเต้ผุนก็บโอยากง่ายเนาะ อันนี้มาเฮียนได้พอ่อได้บพ่บพ่อบ่พ่อหอดเดือนหรอกก็ได้ก็ได้ไร่ใยญ่ันใหญ่เพิ่นมาเนาะหรือแพวไม่มาเฮียนอยู่พี่อราตะกรหันน้องเกลวก,กับน้องแพวอยู่ก็ละมองกันนะก็ได้อันนี้มันน้องเกลเขาต้องเรียนอยู่นี่แล้วกเ็กเลยก็เลยอันมาสอบถามเพิ่นนั่นแหละ มาสอบถามน้งเรียนเพื่อนมาหาบอเพราะว่าเปิดเทอมเลี้ยวเนาะอีทาทางคนกับเปิดเทอมเลี้ยวอะอยู่กับเมียก็เลยกันเลยใดที่ไหะพี่นนองก็เลยได้เอามาเฮียนอยู่หนี่จนจบปอโหปน่ะไหลเป็นกระไดก็เลือดแต่นนองเกี้ยววันนี้นนองเกี้ยวกับตอนนี้กับปอหาแล้วกันเลยว่าปนละจบปอหกปน่ะกันอหลรก็ว่าจะใหายใหญอยู่ด้ครกับ กับเพื่อนก็บอกว่าง่ายก็ได้อยู่แต่ว่าก็อยากเกี้ยนตงเรียนเก่าอนะคะเอกเพื่นว่าเนาะเพราะว่ามาเ้ามาพี่แต่ก่อนหันบริแต่ก่อนสองคนเนาะสองคนกับค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันรถยัี้ยงสิน้มันกับเฉลี่ยแล้วมันกับประหยัดกว่าค่าค่ารถสองคนเนาะเพราะว่าค่ารถสองคนมันกับสามพันกว่าสี่พันคนเนี้ค่ารถอันพันพันหกค่ารถอันพันหกกัเลยก็เลยว่าเออมาส่งเอง แต่ว่ามันมันเงินเป็นแบบมันมันเข้าเข้าใจเธอเดียวหัวเนาะมันกะมันกะหลน่ะแต่ว่าเติมเมานรถกับ่ามันว่าเบิร์บอลลายเดอกเข้ากับนั่นหนีแนยไลยางเนาะกันเลยว่าตอนั้นกับขับรถเพาะท่นปิ้นนะพี่น้อะขับรถเพรท่นปินวันนี้ค่ะหัดขับรถมันมันด้วยผ้าละด้วยไลไลยางเนาะให้เข้าปิ้นนะให้เข้ากินกันเลยว่าืาหัดขับรถหัดขับรถวันนี้ พอเป็นแล้วก็ฮับทรงลูกเองนะไปวันนี้พี่น้องไปพาเดินทางกับบ้านกันเด้อวันนี้หน้าจะมาเล่าสูบฟังต่ออีกพี่น้องมาหอนไฟแดงแล้วมาหอนไฟแดงวันนาบ้านสนุกพี่น้องบรรยากาศตอนนี้ก็ถทายได้เลยพี่น้องบริขับรถจ้าตอนนี้บริขับรถ ตีไฟแดงอี่โดนนะก็จังคอยลบให้อยู่กันกลางหลังนะอ่ะะาก็จะบวบลดกลับมาได้ทรงน้องเกียวเร้วเข่าหนาง,งานตอว,วันนีเน้องเสียงเกอนสักผ่ากระดังดัง แนวจากแนวจากงานลางสวยล,าง,ลางจางนแล้วก็มันปิดพี่น้องมาลุยงานต่องานขัดผาเราจะมาขัดผาก่อน <c oughs> ขัดผาแยกผาก่อนเราก็จะมาลุยงานก่อนเด้อพี่น้องเย คัดผ้าเพื่อจะอไปเลี้ยงก่อนนะพี่น้องอนะ่ะมาคัดผ้าก็เลิศพี่น้องเลยก่อนอนุญาตทำงานก่อนเองแต่พี่น้องแล้วนะล้างจากล้างตัวล้างม่วงแม่กับมาสก์พีลพล่ละก่อนอนุญาตไปพนะี่น้องก่อนอนุญาตไาก่อนเด้อมาสิเลี้ยงผ้าด้ิปนี่ก่อนมื่อีหบ่ได้เฮ็ดอันมื่อีหบ่ได้อันให้เบิ่งมื่อีหบ่ได้ เลี้ยงงานในเบื้องนะพี่น้องเนาะก็สิมาลุยงานต่อปลายแต่ปีใหม่แล้วงานกันบอดี้ท่านหลายายด้ายเลยบอดี้บอดี้ท่นเลยส่งงานส่งงานไลยเนี่ยโอ้ยสิมีเงินกินอยู่ปัจจุบัปีใหม่เนี่ยเนาะพี่น้องเด้อไปให้ลุยงานก็ซื้อมีเงินกินปีใหม่ไปกันบายบายพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แน่ทำมาหออจุดนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่นอ้องนะเนาะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องไลยๆที่สนับสนุน งานผ่ามันก็จะยากอย่างเงี้ยพี่น้องเน,น,น,นาะบางงานนะมันก็มีง่ายเนาะคำบางงานพี่น้องเราจะได้งานเราจะได้เง,ง,ง,งินมันแบบง่ายก่อนหนึ่ก็จะคัดผ่าก่อนคัดใบคัดจะไปเลี้ยงไหนเวลา,วา,ลาหรอกพี่น้องเอ,อ้ยแต่ละแต่ละเพิดอ็ได้แต่ว่าก็ต้องเพชรเนาะอะไรว่ามีเงินดีไหมหรือดีน้องเนี่ย จะเก็บกันด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ